คุณผู้ชมคะส่วนอีกเรื่องหนึ่งค่ะร้อนเลยนะคะแม่ค้าในตลาดสดเนี่ยเขานำรถไปจอดที่หน้าร้านค้าตรงใกล้ๆกับตลาดสดนะคะในตลาดสดเทศบาลนางรองกลับถูกมือดีมาขูดรอบรถเลยแล้วชาวบ้านเขาก็บอกด้วยนะคะว่าจุดเนี้ยเขารู้กันเป็นอย่างดีถ้าจอดนานโดนแบบนี้ทุกคันเลยค่ะ นางอัญชิสาพาผู้สื่อข่าวไปดูร่องรอยการกรีดรอบรถกระบะของเธอนะคะที่นำมาจอดที่ตลาดสดเทศบาลนางรองอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยคุณผู้ชมเป็นรอยยาวตั้งแต่ท้ายรถมาถึงหน้ารถรอบคันแบบนี้เลยนะคะเธอเล่าให้ฟังว่าเธอเป็นแม่ค้าขายเห็ดป่าผลไม้ในตลาดสดช่วงประมาณ8 โมงสามีก็จะเอาของมาเพิ่มให้ซึ่งก็จะจอดอยู่ตรงนี้ประมาณ2 ชั่วโมงค่ะพอกลับมาที่รถเนี่ยเธอก็พบว่าหุยทำไมรถถึงโดนกรีดรอบคันแบบนี้
ครับ
มีรอยขูดเห็นชัดเจนเลยนะคะจึงอยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมาช่วยติดตามตัวหน่อยว่าใครเป็นคนลงมือเพราะว่าที่ผ่านมาไม่เคยมีศัตรูหรือว่าไม่เคยคิดร้ายกับใครเลยหลังเกิดเรื่องก็ไปสอบถามแม่ค้าแถวนี้ถึงได้รู้นะคะเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยห้ามจอดนานเกิน20 นาทีนะคะแล้วก็ใครคือเขาก็รู้กันเป็นอย่างดีถ้าเกิดใครที่ฝ่าฝืนนะแล้วจอดนานเกิน20 นาทีเนี่ยก็จะมีมือดีแบบนี้มาขูดรถของเขาอะนะคะไปฟังเสียงของผู้เสียหายกันหน่อยค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น อย่างเงี้ย ก็ทำมาหากินเนาะ ไม่รู้ว่าเจออย่างนี้ก็ท้อเหมือนกันแหละ เพราะไม่ได้ว่าจอดนานอะไรอะค่ะ ไม่น่ามาทำกันอย่างนี้หรอก ก็รอดูตำรวจว่าจะเปิดกล้องหรือว่าอะไรยังไง ว่าจะเจอคนที่ทำไหมอยากให้เจอค่ะจะได้รู้ ว่าเราไปทำอะไรให้เขาไม่พอใจ เสียความรู้สึก
ก็กลายเป็นเรื่องเดือดร้อนขึ้นมาเลยนะคะผู้เสียหายเขาก็บอกว่าถ้าไม่ให้จอดเนี่ยก็น่าจะมีป้ายบอกหน่อยไหมหรือว่ากำหนดลักษณะของการห้ามจอดให้ชัดเจนไปเลยอย่างเช่นฟุตบาทเนี่ยกำหนดเลยนะคะสีแดงสีขาวคือห้ามจอดถ้ามีแบบนี้คือรับรู้ว่าห้ามจอดหรือทาเป็นขาวเหลืองก็ได้ให้จอดแค่ชั่วคราวจึงอยากจะให้ตำรวจเข้าไปตรวจกล้องวงจรปิดซึ่งมีบริเวณนั้นหลายตัวเลยเพื่อที่จะเอาผิดคนก่อเหตุหรือให้ตำรวจสภ.นางรองมากำหนดจุดห้ามจอดให้ชัดเจนกว่านี้
ครับ อืม อืม
เธอบอกด้วยนะคะว่าการกระทำดังกล่าวเนี่ยคล้ายเป็นป้ายห้ามจอดที่อ่านไม่ออกแต่เจ็บที่สุดนะมันโดนรอบคันเลยอะ
คือถ้ามัน มีสัญลักษณ์ตามกฎหมายขาวแดงขาวเหลืองหรือมีป้าย
ค่ะ
เอาให้ชัดเจนเนี่ยว่าห้ามจอดหรือจอดได้กี่นาทีเนี่ยคือไม่ปฏิบัติตามแล้วมีบทลงโทษแต่จะลงโทษอย่างนี้มันก็ไม่ถูกต้องนะ
ค่ะ คือไม่ถูกต้องเลยแล้วเขาก็บอกว่าคือโดนหลายคันเลยนะคะแล้วคนที่อยู่ในพื้นที่เขารู้กันแต่ถ้าเกิดเป็นคนอื่นน่ะเขาไม่รู้ล่ะ
ครับ อืม
ไม่มีอะไรไปบอกเขาเลยนะคะ
เอ๊ะอย่างนี้ไม่แน่ใจประกันเขา
จะรับเคลมไหมใช่ไหม
รับไหม โดนขูดอย่างนี้ฮะ
นะคะก็ต้องมาติดตามเรื่องนี้กันต่อนะเรื่องของประกันแต่ทีนี้มีตามข้อกฎหมายไหมคุณผู้ชมได้รับทราบกันด้วยระบุนะคะว่าการกระทำลักษณะนี้เข้าข่ายความผิดฐานทำเสียทรัพย์มีโทษจำคุกไม่เกิน3ปีหรือปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะคะ
ครับ
สรุปคือวิธีการนี้ผิดกฎหมายนะคะ
คือถ้าเป็นแค่บางชิ้นเนี่ยก็คงจะซ่อมได้ไม่ยากนะแต่พอรอบคันนี้คือเรียกว่าทุกชิ้นนะ
ก็ไม่น่าทำตั้งแต่แรกแล้วไงที่บอก
โอ้โหแต่ว่าสุดท้ายแล้วถ้าสมมตินะมีหลักฐานมีอะไรก็จริงแต่ว่า
ค่ะ
เอาไปซ่อมเนี่ยเข้าอู่แล้วทำสีทั้งคันเนี่ย มันไม่ใช่วันสองวันนะ
ใช่นานพี่เอก
โอ้โหเสียหายนะครับ
ค่ะ
เขาก็ถึงบอกว่าต้องทำใจ จริงๆ
ค่ะ
เอาฝากตำรวจฝากเจ้าหน้าที่ในพื้นที่หน่อยดูแลกันหน่อยนะครับเป็นความเดือดร้อนเพราะว่าเห็นว่าหลายคนก็เจอนะไม่ใช่รายนี้รายเดียวนะครับ
ค่ะ